เดชเพชร ว.สังข์ประไพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมเพชรยินดีครับ
อ๋อมาซ้อมอยู่เพชรยินดีมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ครับ ก็ มีหลายคนครับมี เมืองไทยแล้วก็ เพชรฉายแสงแล้วก็พี่ดีเซลเล็กครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ20ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงประมาณ167 68ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆประมาณ59 โล
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เดินบู๊
แล้ววันนี้เราเจอกับเพชรมงคล
ครับ
เคยเจอกันไหม
ยังไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาป่ะ
ครับ สามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
เป็นมวยฝีมือเตะขวาครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ ดูตามเกมไปเรื่อยๆครับ
ก็ตาม
ถ้ามีก็ต่อยได้อะไรแบบครับ
เปิดโควิดมานี่เราต่อยไปทั้งหมดกี่ไฟต์แล้ว
ไฟหนึ่งครับ
ไฟต์หนึ่งวันนั้นต่อยที่
ต่อยที่บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์วันนั้นเราเจอกับ
เชอรี่ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะเข้ามาเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
เวท118ครับ
วันนี้ต่อย100
118เหมือนกัน
อ๋อเวทเดิม
ครับ
มีปัญหาเริ่มหนักไหมอย่างนี้
ก็ไม่มีครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปชั่งนี่มาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินอยู่
ก็คือมาวิ่งยืดกล้ามเนื้อซะหน่อยใช่ไหม
ครับ
คือยืดเส้นยืดสายร่างกายเราตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็100% ครับ
100% เนาะคือดีกว่าไฟต์แรกแน่นอน
ครับ ครับ
ไม่มีอาการบาดเจ็บ
ครับ
เอาต่อยมวยมารวมๆทุกวันนี้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ก็เยอะอยู่ครับประมาณ60-70 ไฟครับ
เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนสุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับวันนี้เดชเพชร ว.สังข์ประไพ ต่อยเป็นคู่เอกรอบหลังนะครับก็ฝากติดตามฝากเชียร์ด้วยครับจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับผมว่าน้องชายครับ